เริ่ม
โอเคครับ วันนี้นะครับ จะมาบอกสำหรับลูกค้าที่สนใจจักรยานไฟฟ้านะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถจักรยานไฟฟ้ามือสองนะครับ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับหลายๆคันเนี่ยนะครับ อ่าเป็นมือสองหมดทุกคันนะครับ คือของผมเนี่ย จะขายจักรยานไฟฟ้ามือสองสภาพใหม่นะครับ แทบเหมือนเหมือนเหมือนมือหนึ่งเลยครับ เพราะว่าผมเก็บงานแล้วอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มาดูทีละคันนะครับ อย่างคันนี้ครับ อ่า เป็นมือสองนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟหน้าจอติดอะไรติดนะครับ ติดหมด แต่ติดหมดนะครับ อ่า เนี่ยครับจักรยานไฟฟ้ามือสองครับ สนใจสอบถามได้นะครับ แต่ละคันนะครับ อ่า สภาพไม่เหมือนกันนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติทุกคันนะครับ รถเดิมมาบ้านบ้านๆนะครับ ไม่มีตัดต่อหรือปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ อย่างวันนี้อย่างคันนี้นะครับ ก็เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ อ่า คันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า คันนี้สวยครับ ไฟหน้า คมตัวนี้ครับ สวย โอเค รุ่นนี้ครับ อ่า รุ่นนี้ก็สวย รุ่นนี้ก็ คันนี้อายุอายุประมาณ อายุรถประมาณสามเดือนนิดๆเองนะครับ คันนี้ คันนี้รถใหม่มากนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวติด ไฟหน้าติดนะครับ แต่ติด อ๋อแล้วติดหมดนะครับ รถสวยครับ รถสวยครับ รถสวย นะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับ ทีเด็ดเลยคันนี้สีแดงนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ย คุ้มมากนะครับ เพราะว่า โครงสร้างอะไรหลายอย่างนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นรุ่นอื่นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าคันนี้แข็งแรงฝ่านะครับ แล้วก็สเปครถคันนี้สูงฝ่านะครับ แต่ราคาแค่หลักพันนะครับ ถ้าถ้าไปซื้อมาหนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะครับ ผมปล่อยแค่หลักพันนะครับ อ่านะครับ ที่เห็นนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้ามือสองหมดเลยทุกรุ่นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ของทางร้านเรานะครับ รับซื้อนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับ แล้วก็รับจำนำด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ อ่า คันนี้ใหม่ใหม่เกินนะครับ อ่า คันนี้ลูกค้าเอามาจำนำนะครับ อ่า ลูกค้ามาจำนำนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ สวยมากนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ลูกค้าจำนำอยู่นะครับ รับซื้อรับจำนำนะครับ ถึงบ้านนะครับ อ่า ส่วนคันนี้ คันนี้ก็ใหม่ครับ ชุดสียังสวยอยู่เลย นะครับ รถใช้งาน ได้ปกติทุกรุ่นนะครับ อ่า ก็ถ้าเผื่อสนใจนะครับ อ่า ติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ สาม นะครับ ก็ อยู่เขตสายไหมครับ เข้ามาดูเข้ามาลองขับได้ครับ แต่ละคันนะครับ นี่คือรถมือสองทุกคันนะครับ นี่คือรถมือสองครับ โอเค นะครับ สวยงามครับแต่ละคัน รับซื้อรับจำนำนะครับ ทุกรุ่นนะครับทักมาถามโทรมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมมีคลิปมีรถมือสองเข้ามาเรื่อยๆครับก็จะทยอยลงนะครับก็จะมีคลิปที่เวลาไปรับรถมือสองที่บ้านลูกค้านะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็รถทุกคันมีประวัตินะครับ ซื้อขายกันถูกต้องตามกฎหมายนะครับรับซื้อเป็นรถมือสองรถบ้านแท้ๆนะครับซื้อจากมือลูกค้าเลยนะครับไม่ใช่รถเอามาประกอบเป็นชิ้นส่วนนะครับรถเอามายกมาเป็นคันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับยังไงก็ติดต่อมาได้ครับโอเค